สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับคลิปนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 18 มีนาคม 2567 นะครับผมใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับแล้วค่อยตามนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับนะครับ แนวทางเมื่อวานนี้ของเรามาแค่เลขเด่นนะครับในรอบหวยลาวสตาร์เนาะ หวยลาวสตาร์ผมให้ 8 กับ 4 นะครับพี่ๆผลที่ออก 4 8 3 6 1 3 ตัวผมให้ 8 4 2 นะครับพี่ๆดู นะครับผิดแค่เลข 2 กับเลข 3 นะครับท่านได้เฮนะครับพี่ๆ แต้มเดียวเนาะเกือบแตก 3 ตัวนะครับ ของเรา 83 ไม่มีนะครับให้ 80 82 85 นะครับผม 4เนี่ยไปอยู่หลักร้อยนะครับ เนาะ4ไปอยู่หลักร้อยเสียดายนะครับผม ก็ใครเอา 8 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 83 นะครับรอบนี้ ลาวสตาร์ให้ 5 กับ 9 ผลที่ออก 9 2 7 กับ 8 6 นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับ 9 เขาก็มาอยู่หลักร้อยนะครับพี่ๆเนาะ ถ้าเกิด 792 เนี่ยเราก็ยังจะมาในตัวเจาะนะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกใดนะครับอาจจะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองนะครับ วันนี้หวยลาวสตาร์นะครับเด่นผมให้ไปที่ 8 แล้วก็ 2 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 8 เนาะขอให้ 8 ยังอยู่นะครับ 81 นะครับผม 86 87 21 23 26 3 ตัวนะครับ281นี่เลยนะครับ หวยลาวสตาร์นะครับผม ส่วน ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ VIP นะครับ เด่นนะครับผม เด่นผมให้ไปที่เลข 2 กับเลข 6 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 2 ให้ไปที่เลข 2 นะครับผม 27 28 29นะครับ 62 67 69 3ตัวนะครับ 6 2 8นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้พี่ๆสมาชิกเนาะเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ